บอกว่าวันนี้ มาดามแม่มาฟิตเนส คนเดียว พาแล้วก็อยากจะบอกค่ะว่า ฟิตเนสเปิดวันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วหลวงเขาก็สั่งมาให้ล็อกดาวน์อีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าล็อกดาวน์อีกแล้ว อุตส่าห์กำลังได้ตื่นตัวได้ฟิตกล้ามเนื้อ หุ่นของแม่กำลังเรียนๆแล้วถ้าล็อกดาวน์อีก พุงย้วยๆนี่ก็จะมาอีก โอ้ย ไม่อยากไอ้นี่เลย แต่ก็อย่างว่าแหละเขาสั่งให้ปิดก็ต้องปิด ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ ล็อกเข้าไป ล็อกเท่าไหร่ ยอดจำนวนคนติดเชื้อมันก็ไม่ลดลงหรอกจ้า มันต้องหาวิธีอื่น คนเนี่ยจะไม่มีกินอยู่แล้ว ดูฟิตเนสก็เพิ่งมาเปิด ก็ปิดกิจการอีกแล้ว เอาเอาเข้าไปสู้ๆพ่อแม่พี่น้อง มาดามก็จะสู้เหมือนกัน เพื่อสุขภาพแข็งแรง